สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของเลขเด็ดหวยดังกับเลขเด็ดหวยดัง Channel กับแอดเจนะครับ ประจำค่ำคืนวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ พุทธศักราช 2567 สวัสดีทักทายกันไปทั่วไทยทั่วโลกนะครับ อยู่แห่งหนตำบลใดก็ขอให้มีความสุขทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อนะครับ แอดไม่ได้ลงคลิปมา 2 วันติดต่อกันนะครับ เนื่องจากรวบรวมข้อมูลส่วนต่างๆ อยู่นะครับ จะได้มาวิเคราะห์นะครับ ประเมิน วันนี้ได้โอกาสดีในส่วนของข้อมูลที่จะมาวิเคราะห์นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 นะครับ ในส่วนของล่างนะ เด่นล่าง EP ที่ 1 นะครับ รอบที่ 1 นะครับ 16 พฤศจิกา มีตัวใดที่น่าสนใจแน่นะครับ ตัวไหนที่น่าสนใจบ้างในส่วนของล่างนะครับ วันนี้จะเด่นนะครับ แล้วก็จับคู่ในส่วนของล่างนะครับ ไปก่อนนะครับ รอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้ว EP ที่ 1 เด่นไปที่ 2 นะครับ หวยออกไปที่ 32 32 ไม่ใช่ 23 2 เป็น 32 นะครับ รอบนี้จะเด่นได้ EP ที่ 1 เนี่ยจะปรากฏอย่างนี้หรือเปล่านะครับ จับคู่ก็สี่คู่เหมือนเดิมนะครับ ก็มาที่ 32 23 นะฮะ อันนี้ 42 24 ที่ขีดเส้นใต้ไว้กับ 27 72 ไม่เข้าวินนะครับ ไปเข้าวินที่ 32 นะ เป็นเลขที่ขายดีที่สุดในรอบวันที่ 16 ตุลานะครับ เนื่องจากเป็นเลขที่คนนิยมทั้งประเทศไทย <laughs> 2332 นะครับ แอดก็บอกแล้วอย่าไปซื้อบ่ได้ เก็บเงินไว้ถ้าซื้องวดนี้ครับนะ งวด 1 พฤศจิกาเนี่ยมันสิมานะครับ ส่วนมากจะเป็นจั่งซั้น เลขลักษณะจั่งซี้นะครับ จะเป็นเลขอะไรนะ เลขอาถรรพ์ เลขอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ก็ออกไปแล้วล่ะนะครับ ผ่านไป 32 23 ส่วนตัวนี้แอดไม่ได้ลงให้นะครับ เพราะว่ามันหลุดไปสองงวด หลุดไปสองงวด แอดเลยพักการให้นะครับ เลขกุมารกระซิบนะครับ หรือเลขวงในนะครับ สายด่วนวงในเนี่ยนะครับ วงในบนล่างตัวนี้นะครับ 11 งวด 16 ตุลา งวดที่ 12 คือ 1 พฤศจิกา เขาให้มาที่ 4 ตัวนี้นะครับ แอดว่ามันหลุดไปสองงวด แล้วก็เลยพักก่อนนะครับ พักการให้นะครับ ก็เข้าไปที่ 44 บน เต็มๆ นะพี่น้อง บ่มีตัวอื่นนอกจาก 4 สองตัว <laughs> นะ เอา แต่รอบนี้ก็จะให้อยู่นะครับ ใครอยากได้ก็น่าจะเดินต่อแล้วแหละนะครับ หลังจากหลุดมาสองสามงวดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเลขชุดเนี้ยนะครับ เขาใช้กันหลักล้านนะ หลักเจ็ดอะ ไม่ใช่หลักล้าน หลักเจ็ดนะ ส่วนเขาจะไปทำอะไรแอดไม่รู้ <laughs> แต่พูดได้อย่างเดียวว่าหลักเจ็ดนะครับ สามงวดก็ปาเข้าไปแล้วจะเท่าไหร่นะ คงจะขาดทุนกำไรไปพอสมควรนะ สามงวดติดๆ เลย แต่งวดนี้แอดไม่ได้เอาลงนะครับ กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวงวดนี้จะเอามาลงให้นะครับ อันนี้รอวันที่นู้นนะครับ ถ้าเป็นรอบนี้ก็วันที่ 15 ตอนเย็นนะครับ 15 ตอนเย็นของ 15 ตอนเย็นได้พี่น้องเด้อชุดนี้ ส่วนอะไรนะ หวยออก สายด่วนก่อนหวยออกนะครับ สายด่วนก่อนหวยออกก็มาที่สูตรที่ 1 ก็มาที่ 6 กับ 1 นะครับ สูตรที่ 2 ก็มาที่ 2 กับ 3 กอดคอกันมาเลย แอดไม่ได้ลงชุดนี้ให้นะครับ กอดคอกันมาล่างเลยนะครับ ลงล่างเลยนะครับพี่น้อง ส่วน 6 กับ 1 ไม่มานะครับ นี่สูตรที่ 1 นี่สูตรที่ 2 ขอประทานอภัยที่ไม่ได้ลงให้นะครับ บางคนอาจจะรอนะครับ แต่รอบนี้จะลงอยู่นะครับ รอบนี้จะลงอยู่ มันไม่ได้หลุดไปไหนหรอกพี่น้อง แอดไม่ได้ลงพร้อมกับไอ้ชุดนี้ สองชุดนี้จะมาด้วยกันวันที่ 15 ตอนเย็นนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร นี่ก็คือส่วนที่เป็นข้อมูลนะครับที่ไม่ได้ลง ส่วนรอบนี้ EP ที่ 1 อันนี้ 1 พฤศจิกา ส่วนมา 16 พฤศจิกา จะเด่นได้อย่างนี้หรือเปล่านะ เรามาดูกัน ก่อนเข้าเนื้อหาข้อมูลนะครับ ทางช่องก็ฝากย้ำเตือนไปนะครับ ทางช่องนะครับ นำเสนอสถิติการคำนวณตัวเลขนะครับ สถิติหวยออกนะ เขาเรียกว่าสถิติทางคณิตศาสตร์นะครับ เพื่อประเมินนะครับ ฝึกสมองประลองปัญญานะครับ รับชมวิเคราะห์โดยใช้สติพิจารณาวิเคราะห์นะครับ ในส่วนของการรับชมด้วยนะครับ แล้วก็รับชมด้วยความบันเทิงนะ <laughs> ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้อง ไม่อย่าง อ่ะ มาดูกันรอบนี้มีอะไรกันบ้างเอ่ย ในส่วนของเด่นล่าง EP ที่ 1 นะครับ มีเด่นล่างของทางช่องนะครับ ซึ่งรอบที่แล้วก็ผ่านนะครับ รอบนี้ได้ 9 3 7 1 ซึ่งแอดทำคลิปไปแล้วนะครับ ปล่อยต่องวด แล้วก็เด่นไปที่ 3 กับ 7 ตัวนี้นะครับ 3 กับ 7 ตัวนี้นะ แล้วก็มีของวันนะ วันก็มีสองสูตรเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้วันเด่นไปที่เหมือนกันเลยนะครับ ปานนัดกันไว้นะครับ คนวันอังคารนะครับ คนวันอังคารนี้ยังไม่หลุดสักงวดนะครับพี่น้อง คนวันอังคาร 4 ตัวยังไม่หลุดสักงวดนะครับ แต่มาส่วนมากมาตัวเดียวนะ คนวันอังคารก็ตรงกันไปที่ 3 กับ 7 ตัวนี้นะครับ ส่วนของคาน คานรอบที่แล้วก็ผ่านนะครับ แอดคานรอบที่แล้วก็ผ่าน รอบนี้ก็ตรงกันที่ 3 กับ 7 ตัวนี้นะครับ ส่วนของกระดาษรอบที่แล้วหลุดไปนะครับ รอบนี้จะส่วนมากหลุดแล้วจะไม่ค่อยหลุดซ้ำของกระดาษนะครับ เด่นล่างนะครับ 4 ตัวก็ 9 7 0 1 เด่นล่างอีกสูตรหนึ่งก็ 9 7 เหมือนกันนะครับ แต่แตกต่างกันที่ 3 กับ 0 นะครับ ของว่านเรศ ว่านเรศรอบที่แล้วผ่านนะครับ ผ่านไปที่ 3 ถ้าจำไม่ผิด รอบนี้ก็มาที่ 0189 นะครับ 0189 ก็น่าจะเดินต่อนะครับ ผมว่านเรศก็น่าจะเดินต่อ แอดแสงเดือนยังไม่มานะครับ ของวินดี้นี่ของท้ายๆ นั่นแหละพี่น้อง วินดี้ก็เดินดียังไม่หลุดนะ วินดี้ก็ยังเดินดีสม่ำเสมอ ใช่แล้ววินดี้ วินดี้อยู่ไส วินดี้มาทางเนี้ย เนี่ยวินดี้นะครับ ที่แรกนึกแอดจะตาลาย <laughs> อันนี้ช่วงจะมาช่วงประมาณสักอีก 4-5 วันนะ ของวินดี้อีก 4-5 วันคงจะมา ในส่วนของล่าง แต่บนมาแล้ววินดี้นะครับ มาดูกันวันนี้นะครับ นี่ก็ทบทวนกันให้ดู อย่างที่ไล่นะครับ ขอบคุณไปทางเจ้าของข้อมูลทุกท่านทุกนามด้วยนะครับ ที่เอ่ยไปนะครับ อันไหนแอดมีข้อมูลที่ขึ้นให้จอได้เดี๋ยวก็จะเอาให้ขึ้นให้ดูนะครับ มันมีสถิติด้วยว่าไหมพี่น้อง เด่นรอบนี้นะครับ ก็จะเด่นไปที่ 7 นะครับ 7 1 2 3 4 5 นะครับ 1 2 3 4 5 6 ถูกไหมพี่น้อง ตัวรองก็คือหนีไม่พ้นที่ต้องเอา 3 นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ แต่ว่ามันเด่นชนเยอะนะ ก็เลยหยิบมาเป็น 2 ตัวเด่นนะครับ ส่วนตัวที่จะรองรอบนี้ไม่น่าจะมีรองนะครับ แต่จะเอามาจับคู่กันเลยก็คือสองเจ้านี้นะครับ ซึ่งไม่มี 3 กับ 7 นะครับ สองเจ้านี้ไม่มี 3 กับ 7 นะพี่น้อง นี่ก็คือของกระดาษกับของวานเรศนะครับ ไม่มี 3 กับ 7 ของคนวันอังคารที่เดินดีๆ เนี่ยนะครับ ก็จะมี 3 กับ 7 อยู่นี่นะครับ ในส่วนของที่ชนกันสองตัวนี้ก็คือ 1 กับ 8 8 กับ 1 1 กับ 8 หรือใครจะชอบ 0 ก็เอาไม่ว่ากันนะ แต่ 0 ไปอยู่เด่นล่างของสูตรนี้นะครับ 0 เด่นล่างของสูตรนี้ ใครชอบ 0 ก็ได้นะครับ แต่แอดเอาจับมาสองตัวก่อน ก็คือ เอา 3 กับ 7 นะครับ ที่เด่นไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็จับคู่กับ 1 กับ 8 มันจะได้สี่คู่โดยประมาณนะครับ ไม่ได้โดยประมาณอะ สี่คู่เลยนะครับ จัดชุดสองตัวล่างรอบแรกๆ นะครับ รอบแรกแหกหมาน ขอให้มันหมานเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ จัดชุดล่างนะครับ จัดชุดล่าง รอบแรก จะมีตัวไหนมาดูกัน ก็จะมี 71 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ 78 จะมี 31 38 นะครับ สี่ตัวนี้นะครับ สี่ตัวนี้ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นที่น่าจะมีภาษีหรือมีความเป็นไปได้ ก็จะมี 38 ตัวนี้นะครับ จะมี 38 ตัวนี้แล้วก็ 17 ตัวนี้นะ นี่คือรอบแรกที่เราจะมาวัดผลกันว่าในการวิเคราะห์ประเมินรอบแรก เดี๋ยวรอวินดี้มานะครับ เดี๋ยวรอวินดี้มา แอดแสงเดือนมานะครับ ตอนนี้เราก็เอาเซตของที่เดินดีนะครับ ยังไม่หลุด มีเจ้าเดียวที่หลุดคือกระดาษนะครับ มีเจ้าเดียวที่หลุด ถ้าไม่มีสูตรใดผิดเลยเนี่ย มันก็จะปรากฏสองตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็จับชุดประกบคู่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ของแอดกุ้งนี่มาแล้วนะครับ แอดกุ้งนี่มาแล้ว แอดไดเมไซก็มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเอามาเป็นคลิปต่อไป ถ้าใครสนใจที่จะใช้ข้อมูลตัวนี้นะครับ เห็นว่ามันเข้าที่ 23 นะ แอดก็ไม่แน่ใจว่า ก็แอดก็ว่าแอดดูดีเลยนะ เขียนให้ดู แต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวไปดูย้อนข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยงวดที่ 8 ต่อเนื่องนะครับ ถ้ามาที่ 23 จริงๆ ก็ประทานอภัยแอดไม่ได้เขียน 23 ตรงนี้นะ แต่ของแอดกุ้ง แอดไดเมไซเนี่ยเขาหลุดไปนะ ไม่มี 2 กับ 3 มีแต่ 2 ตรงนี้กับ 3 ตรงนี้นะครับ รอบนี้ก็จะเอามาให้ดูอีกนะครับ แอดกุ้งกับแอดไดเมไซ แล้วก็จะมีของโยสุนะครับ อีกสูตรหนึ่งของร่างใหญ่โดยเฉพาะถ้าโยสุมาก็แอดโยสุนี่ไม่ต้องกลับเหมือนกันกับแอดกุ้งนี่แหละนะครับ ถ้าเอามาจับชุดกันได้ก็ไม่มี ตัวไหนผิดเนี่ย มันจะน้อยชุดมากนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ก็จะจัดแบบเข้มๆ เลยนะครับ ให้มันได้เหมือนรอบที่ผ่านมาคือ 2 กับ 3 นะครับ รอบนี้ก็เด่นไปก่อนนะครับ EP 1 หรือรอบที่ 1 นะครับ 16 พฤศจิกา สรุปนะครับ เด่นไปที่ 7 กับ 3 นะครับ ตัวที่จะสามารถประกบในรอบแรกได้ก็จะมี 73 ตั้งนะครับ แล้วก็ 1 กับ 8 ไปที่ 7 อันนี้กลับตัวนะครับ ลืมไป กลับตัวได้ไม่ปักหลักนะ 17 71 87 78 31 13 38 83 นะ ก็ตามนี้ ส่วนอันนี้เราจะไม่ว่าเป็นในส่วนของดับของเดิบอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับ ก็เอาตามนี้ไปก่อน แต่ 3 เนี่ยมีภาษีดีกว่าเพื่อนนะ 3 ในรอบนี้สำหรับล่างมีภาษีดีกว่าเพื่อน 7 ก็มีนะ สองตัวนี้ก็สูสีกันนะครับ ทั้งข้อมูลหลังบ้านก็สูสีกันนะครับ หวังว่าข้อมูลวันนี้ก็คงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับหลายๆ ท่านที่จะเอานำไปใช้งานนะครับ ในส่วนของเด่นล่างนะครับ รอบแรก EP ที่ 1 คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่จะนำไปใช้นะครับ ในการวิเคราะห์ เราก็ช่วยกันวิเคราะห์พี่น้องนะครับ เบิ่งซอยกัน ยังไงก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ใครอยากติดตามก็กดติดตามนะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ ในส่วนของเลขเด็ดหวยดังกับเลขเด็ดหวยดัง Channel นะครับ ผมแอดเจก็จะพยายามที่จะนำข้อมูลมาเสิร์ฟนะครับ ดีๆ คัดสรรดีๆ มาให้นะครับ รอบนี้คงจะบ่เบิ้ลแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> นึกว่าจังใด มันจะเบิ้ลอีกไหม อันนี้ใครก็ตอบไม่ได้เลย เนี่ยบ่มีหัก อ่ะ ล่ำลาพาจากกันไปในรอบนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะเป็นของแอดกุ้งและแอดดังเมสไซ มาดูกันอีกรอบนะ เขาจะมีความชัดเจนในล่างขนาดไหนในการจับคู่สองตัวล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านทุกท่านมีความสุขนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมนะ อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ ปังๆ นะครับ พบแต่สิ่งดีๆ ในชีวิต สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ